สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซบนัวครัวอีนางทิพย์ครับมื้อนี้ขออนุญาตพาน้องอากะลีกะกะลีหุ่นอุ่นศรีนะครับมื้อนี้มารายงานตัวในรอบแรกๆนะลูกสาว
จ้า เขาก็ว่าจะตึกปลาพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
<laughs>
มื้อนี้ก็ตึกปลา มื้อวานมื้อก่อนก็ตึกปลา
เออ
มื้ออื่นก็สิไปตึกปลาอีกค่ะ
อืมมื้อนี้อีนางทิพย์ไปไสวะติเป็นโปรดิวอยู่ทางด้านหลังครับ <laughs> อีนางทิพย์มาสวัสดีเนี่ย
มาแล้ว อุ้ยเนาะ
อืม
มาพี่น้องมาสิพากินเด้อบัดนี้เด้อ
จังแม่นคือถอดเนาะ
เอาเอาเฮ็ดเฮ็ด
สวัสดีค่ะโอ้ยทิปทิปอิ่มแน่จักหน่อยล่ะพี่น้องแต่ว่าทิปว่าทิปเสียนมาซิมน้ำจักนิด
อืม
ไม่ใช่อะไรให้เพิ่นกินข้าวตามอันตามเวลาครับ
นึง
ตามหมอสั่ง
พี่น้อง
เตี๋ย
เพิ่นบ่ได้กินเป็น
หมอบอกว่า
สี่ห้าวันก็หาย
กินจักมือฮะ
สี่ห้าวันก็หาย
บ่เล่นน้ำบ่เล่นน้ำ
เอา
ยุบใส่เลยนี่
ไปมองหน้าร้านแน่มีเดี๋ยวมาให้หมอมา
เอานี่อืมพอแล้วกินซ้ำนี่เอา
นี่ อันนี้ อยู่เนาะอยู่เนาะอยู่เนาะ
ยุบใส่ไปนี่เอา มันหลายกว่ากูตัวดิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พี่ป้าป้านะนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จ้าสวยค่ะ
อืมเขากินอย่างวะห่อไปเบิดเลยนะ
มาพี่น้องสิกินให้เบิดเถอะเบิ่งมื้อนี้ อื
<laughs> นี่วันนี้นี่นี่เป็นน้ำ
ม มีแต่หวานค่ะ
เป็นน้ำอ่าเขาเรียกว่าราดหน้าของเขานะครับเอามาราดหน้าราดหน้าอีหุ่นครับพี่น้องนี่อือหือ
อืม หอมแท้
ใจอ้ายหล่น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 
ค่อยๆตักเอา
เออ
อุ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
มาพี่น้องครับขออนุญาตซิมน้ำก่อนเด้อบัดนี้มามีกันมา
เดี๋ยวมีชิมน้ำสือดอกพี่น้อง
อืม
อืม น้ำเหนียวมากค่ะเลิศ
แซ่บแล้ว
เสียบบ่
ไผบ่เลิศข้อยเลิศ
มักบ่แบบนี้
แซ่บอยู่
เดี๋ยวข้อยบ่ทันชิมอยู่
อืมอืม
แซ่บบ่
แซ่บ
ใส่ยังน้ำปลา
แม่นกัดบูดขึ้นจักหน่อย
น้ำตาลบูดขึ้นจักหน่อย
แม่นครับอันนี้มันมันกลางๆสำหรับคนป่วย
โอ้ ข้อยคือทรงสิบ่ได้ใส่ดอกน้ำตาลเนี่ย
อืม
หุ่นบ่นัว
ข้อยสิใส่น้ำปลาพี่น้อง เพราะว่าข้อยขี้นัวนิดหนึ่งค่ะ
อืม
บ่นิดล่ะ
หาเบิ่งเอาพี่น้อง
เอ้ย ใส่นี่ก่อน
เอาคือบ่เทน้ำใส่แหล่ง
<laughs> มันลืมข้าว
ขอโทษค่ะแม่
อืม
อืม บวงใหญ่ใหญ่ค่ะ บุ๋มลงไป อู้ย ตาแซ่บคัก
บักพริกเผ็ดบ่นี่
เอาบักพริกบ้านใดบ่เผ็ด บักพริกบ่ได้หวานเด้อ
บ่มี อีปอบ
อ้าว
โอ้ยพี่น้อง
โอ๊ย โอ๊ย ล้น
ขอโทษค่ะ
ล้น ล้น ล้น
ลืมโตคือกัน
อืม พี่น้องพู้นน่ะ
ตะกี้ผมก็เป็นแนวนี้แหละครับอัน
บัดนี้ได้เมียก็เลยเป็นแนวใหม่ติ
บ่ อันเป็นอยู่ประมาณสามมื้อนี่ล่ะบัดนี้กินยาพาราสองเม็ดเซาเว้ย
อ้อ โอ๊ย มันบ่ได้เซาง่ายเซาดายปานนั้นเด้อ
บ่
บ่ได้จับสลากเป็นเพียงทหารเด้อ
บ่
แล้วเป็นมาแต่พัดเกิดพู้น
ติโอ้กูก็ใส่หลายคือกันด้วยคือว่ารู้โตอยู่ปสอง
ฮะ ก็รู้ตัวล่ะ
ปสองเริ่มมักผู้ไล่ซุยแล้ว
โดยจ้ะ
เริ่มรู้จักแล้ว
เอ้ย ผู้นั้นหล่อ ผู้นี้หล่อ ผู้นี้ผู้ร้ายผู้นี้ดำ
เออ
ผู้นี้สกปรก
เออ
เออ ไม่เลิศไม่ผ่าน เศร้าๆเมือบ้าน
ปสองก็เลยมารู้จักเจ้าของว่าเป็นกะเลยทุยพี่น้องบัดนี้
อืม ก็เลยมักผู้ลายซุยบัดนี้
ค่ะ
ก็ไม่กินเผ็ดเท่าไรนะ
เลิศค่ะ พี่น้องสิแซวข้อยเด้อบัดนี้ยินดีด้วยคุณได้เพื่อนสาวเด้ออีนางทิพย์ <laughs>
มีผัวแตกสาวแปลกตรงไหน
ค่ะ มีผัวแตกสาวแปลกตรงไหนเลี้ยงลูกก็สิได้ลูกก็สิได้เป็นคู่กันล่ะครับไม่เป็นบักเถิกอะ
มักแบบนี้ล่ะพี่น้อง
อืม
จริงๆชอบแบบนี้แหละอยู่ด้วยกันช่วยกันทำมาหากินก็พอเราไม่ได้
อืม อืม
เราไม่ได้หวังตรงนั้นสำคัญ
อืมตรงใดอะ
ตรงนั้นล่ะ
ตรงใด
อ๋อ
มีผัวก็เธอน่ะดีแล้วมันจะได้ทำการบ้านการเรียน
แงะอยู่นี่ แงะอยู่นี่ ค่ะ
ส่วนผู้ชายน่ะเราซื้อเอา
ค่ะ
อ่า
ห่วยก็สิบ่ได้ไปนำกันติคันว่าจั่งซั้น
ก็จังว่านั่นล่ะ เราไปช่วยกันเลือกกันตัวเนาะ
อ่ะตกเย็นมาพอกลับมาบ้านอ่ะเป็นยังไงได้กี่ไม้
อืม อืม
อืม
ถามกันแล้วบัดนี้
ถามเมีย
ถามกลับมาฮอดเรือนก็มาถามกันว่าผู้ใดหมานหั้นเลิศล่ะ
เออ
ค่ะ
คัน
ฉันสวยดีพี่น้องวะ
อืม
เออฉันสวยค่ะ
<laughs> พี่น้องก็ว่าเห็นว่าฉันสวยวะนะมากเด้
คันกูแต่งหญิงขึ้นมานี่อย่าว่าบาปโลดนะ
มันเผ็ดเลยมันเผ็ด
อืมยายหนูมาดามอั่นไปตึกปลา
อืม
รับสมัครสาวสวย อั่นรับสมัครสาวเสิร์ฟสวยว่าซั้น อั่น
อืม
อืม
โอ๊ยซั้นคุณสมบัติฉันเพียบพร้อมว่าซั้นยายหนูว่าอั่นฉันสมัครได้ว่าซั้น
อืม
อืม
ค่ะซั้นดอกเลยว่าจั่งซี้พี่น้องมาเด้อ
ถามบ่
อืม
บอกเลยว่าเลิศเลิศบ่เธอ
มันสะเอะบ่เซา
เลิศค่ะ
สะอึกบ่เซา
มันจะบ่เลิศก็อย่า
อืม
ข้อยเลิศเอาแต่นัวข้อยเลิศโลด
มื้อนี้กินส่ำนี้ล่ะแต่ว่าบ่บอกเลยว่ามีต่อ
อิหยัง
อย่าเอา
กะหรี่
ต่อ
ความจริงมาพูดเล่นสิ
หุ่น เดี๋ยวมันก็หาแนวกินมื้อแลงอะ
เดี๋ยวเอานี้ให้น้องหนูลินก่อน
อืม
มันอยากกินน้ำ
อืม
หมูค่ะพี่น้องอืมแต่แซ่บคัก
นางทิพย์ก็บ่ค่อยเป็นตาอยู่ปานใดก็เลยบ่ได้
อืม
มานั่งให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องฟังเสียงเอา
ได้ยินแต่เสียงอ่อมอ่อม
เพิ่น อืมแล้วแต่มื้อเพิ่นดอกพี่น้องมื้อยากมื้อง่ายมื้อ
สามมื้อดีสี่มื้อไข้
<laughs>
มื้อใดคิดฮอดพี่น้องก็มาอยู่มากินนำกัน
อืมอืม
อิหยังล่ะ
ไปสวดบัดหนึ่งสงสัยจะเป็นพริกไทย
ยังยัง บ่
คือเข้าข้างเจ้าของนะบ่ได้แท้ขี้ดินทรายห่ามึงเอ้ยอืมกินหมูก่อน
แล้วบักพริกหยังคือเผ็ดแท้
อืม
ใช้ยักษ์ซอย
ครึ่งหนึ่ง
อืมเดี๋ยวของยังว่าอยู่บ่คือกิน
อืม
อืม
พริกบ้านใดหวานหวานเพียงใดก็ไปหาปลามาบ่มื้อนี้
หมานอยู่
ไปหาไสมื้อนี้
มื้อนี้ไปบ้านโพนงามค่ะทางจังหวัดหนองคายค่ะ
บ้านโพนงาม
เมื่อวานเมื่อก่อนไปกลุ่มเพราะว่าปีพี่น้องว่าอยู่บ้านพี่ตัวน่ะอยู่ไปอยู่แถวใดบ่พี่น้องฟัง
อืม
อยู่ อั่น อยู่บ้านปอจ้าพี่น้องอยู่บ้านปอเข้า อั่น ทางโรงน้ำตาล
อืม
กลุ่มเพราะว่าแมันบ่
กุมภาวาโรงน้ำตาล อั่นอยู่อั่น
กุมภาวาปีปทุมนั่นบ่
ไม่ค่ะกุมภาวาเมืองลิงค่ะเมืองนกเมืองลิงค่ะมอไซค์ก็ไปฮอดค่ะ
ครับผม
ติดไฟแดงก็ติดคือจั่งรถพ่วงนี่ค่ะ
ต่อดากรถใหญ่บ่บ่ได้ไปเข้า
แล้วรถพ่วงพู้นแหล้ว
บ่ได้เข้าไหล่ทางเดะติ
หือมันสิไปเข้าเสียเปรียบเขาตั่ว
มีบ่ล่ะใบขับขี่
อือบ่ได้มีค่ะ บ่ได้มีใบขับขี่
มีแต่ใบจูงติฮอดได้เห็นเห็นด่านก็จูง
อยากนอนทั้งอยากกินเลยล่ะ
เคยพ้อด่านอยู่บ่
พ้อค่ะ
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
มาแต่ไสนี่ครับว่าซั้นตำรวจถามข้อย
อืม
มาแต่ไปตึกปลาจ้าซั้นเขาเบิดความสิเว้าข้อยว่าจ้าหั้นนะ ผู้ชายผู้ชายหยังคือเว้าจ้าซั้น อ้าวข้อยเป็นผู้หญิงแหมก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
ตำรวจหั้นได้แต่หัวขวนข้อย
อืม
เขาไปบ่เป็น
เราก็เบิ่งสภาพ เบิ่งทางกายภาพแล้วบ่น่าแม่นนะจั่งซี้นะ
เป็นหยังสิบ่แม่น
ก็เบิ่งมึงแหน่
โอ๊ย แล้วบ่ให้เกียรติหุ่นข้อยเลย หุ่นบางร่างน้อยแท้
จ้ะอันคือแม่นี่ว่าไปอย่างเข้าใจบ่ลูก
ว่า โดยค่ะ
แม่น่ะ
แม่ก็คือแม่
<laughs> แม่ก็คือแม่
อืม ข้อยซดน้ำเบิดแล้ว ข้อยย้านข้อยบ่ทันเจ้า
ซดจั่งซี้เหมือนน้ำซุปล้างปาก อืม
ลอดเส้นลงรูคอพี่น้อง
เหนียวใส่ดี โอ๊ย เหนียวดีเหนียวเส้น
ใช่
ลอดเส้นลงรูคอ
อืมยำแหน่ล่ะลูก
ยำอยู่จ้า ผู้ใดว่าข้อยบ่ยำนี่ ส้อมข้อยสิ
อืม
แงะเอาเดะ
แง่ตาบ่
แงะใส่ก็แงะล่ะ ผู้ใดว่าข้อยบ่ยำนี่ ข้อยยำอยู่ล่ะ
อืม
แต่ว่าหั้นมื้อจั่งซี้ข้อยก็สิ มื้อจั่งซี้ข้อยก็สิยำโดนกว่าเก่า เพราะว่ากินบ่หลายคน
อืม
ซุมื้อข้อยก็สิ
<laughs>
อื่น อื่นล่ะ ข้อยย้านข้อยบ่ทันเขาเนาะ
หลายคนพร้อมคันผัดซีอิ๊วเด้อผมนี่ถ้าเป็นราดหน้าจะบ่ออก ถ้าเป็นแนวซดน้ำผมจะบ่ออกเปรี้ยว แต่ถ้าเป็นแนวแห้งข้าวผัด อ่า ผัดซีอิ๊วอืมอันนี้จะออกเปรี้ยว
ไม่เผ็ด ไม่เปรี้ยว
อืม
ไม่หวาน นัว
อืม
ฉันกินค่ะ
ไม่แดกแล้วไอ้สัตว์บ่ <laughs>
งั้นก็ไม่ต้องแดกนะบอก
อืมอืม
รสแห้ง อืม
ยามใดสิไปตัดผมก็สองแม่ลูก
<laughs> อย่ามาแนมนะ ยังไม่ว่างเลย
แม่ก็อยากไปอยู่ลูก ตอนนี้ทรงผมแม่จักอิหยังโลด
ต้องตะซึกตะซิก
อืมมีร้านผู้ชายดีๆแนะนำบ่
มี แต่เดี๋ยวนี้เขาปิดแล้ว เพราะว่าคนติดโควิดเยอะ
บ่
แถวบ้านก็ติดโควิดหลายหลายพี่น้อง ตายครึ่งบ้านแล้ว
อืมฉีดวัคซีนบ่
ทั้งฉีดวัคซีน ทั้งกลั้นใจตายค่ะพี่น้อง ย้านเจ้าของบ่ได้ตายหลาย ฟ้าวตายฟ้าวเงินประกัน
อืม
อืมมันก็บ่ได้ใส่คือเก่า
บ่ได้ใช้ดอก คันมึงตายก็ยายพันธุ์พู้นล่ะได้ใช้
ฟ้าวตายฟ้าวเงินประกันค่ะ
อืม เออมื้อนี้เบิ่งข่าวก็เด็กน้อยม.ปลายนั่นตั่ว
เป็นหยังล่ะ
ก็บ่ได้ฟันธงว่าเป็นทางอ่าไฟเซอร์ไฟสูมดอก แต่ว่าอาการล่าสุดมันคือเกิดจากการฉีด
อืม
อืม
วัคซีนนะสันนิษฐานซื่อๆ
เหนื่อย เ
เนี่ยล่ะ
อืมตาย
หนื่อย
โมเบล่ะ
ตาย
อืม
โมเบ
เอาไปไว้โรงบาลเคยพ้อไหม
ยังไง
อืม จักล่ะ
เอาไปไว้โรงพยาบาล
เคยพ้อไหมหั้นน่ะ
อืม
โมเบ
อืมขออนุญาตหูบ
อืม ตาแซ่บคักมักจนได้หูบ
อืม YouTube ข้อยก็มักเบิ่งดีเจภูมินะ คนหัวครัวม่วนดี
อ๋อไม่รู้
ชีวิตวัยรุ่นดี
อืม เลิศ
อืมหิวถ้วยใส่เส้นมาม่าได้อยู่
อืมเขาจะให้น้องอยู่
คันมีน้ำซดนี่
คิดพ้อมันอยู่
คันหูบบ่เสียงดังมันบ่แซ่บตั่วพี่น้อง
ให้น้องเฮ็ดก่อน
น้องเฮ็ดเวียกอยู่พี่น้องว่าว่าหยังเกาะ
หือ
หยังเกาะหั่น
คันมีน้ำซดคันหูบบ่มีเสียงมันบ่แซ่บตั่วนี่
ติจั่งใด
หูบลองดู ดูซิ
เดี๋ยวสุดๆๆๆสุดๆเส้นก่อน
อืม มาหูบพร้อมกันเลย อะ ตักตักตักได้เร็ว
ดังซะน้อ
อืม มา พี่น้อง เลิศ
เอ่อลวกปากกู
ข้อยตักก่อนเจ้าเนาะข้อยก็เลยเย็น
อืมสลัดเนาะอืม
เอาอันนี้ก็สูตรเนาะ
สูบอยู่บ่ทางหมู่ก็ได้ลิงลิงลิง
เหรอสูตรน้ำ
อืมมันแม่นความมันอีหลีตัวนี้ กินคือหมูนี่ก็แม่นมันก็แซ่บแหล้ว
สวบกบกบกบเอานี่แม่นหมาค่ะ
<laughs> ขออนุญาตร้อนครับบัดนี้
แมงก็หลายหลายพี่น้อง
อืมน้ำหมอกก็เย็นเย็นโปรยปรายอยู่
น้ำหมอกก็กำลังลง
อืม
จอดรถไว้ อั่น อั่น นำเดินนี่ คันฮอดสามทุ่มสี่ทุ่มปานนี้บ่รถเปียกเลยพี่น้อง
บ่เปียกเบิดล่ะ
เป็นเม็ดข้าวโพดเลยค่ะ
อุ้ย อุ้ย
อะไรเหรอ
เผลอเลอพี่น้อง
เพอเลอ
อืม
ขายขำหรือเปล่า
มื้อนี้ขออนุญาตพี่น้องอั่นพักสิพักชมสิ่งที่น่าสนใจของสองเราสักสักคลิปหนึ่งอีนางทิพย์บ่ได้ร่วมเฟรมนำเบิ่งแนวแก้เซ็งแก้อิหยังแม่นหยังเงิน
ให้กินนำแหน่ว่ะ
เอาไปหยังมันเผ็ด
อยากรักกันกอดกัน
อืม
อ้าย
อืม
รักกันกอดกัน
เอากันก่อนกันเอากัน
รักกันกอดกันกอดกัน
อากาศก็เย็นเย็นแหน่มื้อนี้
อืมอืมกินบ่ได้อันนี้
โอ๊ยยุงก็กัดบัดนี้ ซดก็อยากซด อื้อ
อืมแซ่บ
อื้อ อื้อหือ
อืมแซ่บเลยเบิ่งปีสดเด้อเบิ่ง
อืม
แซ่บเด้
มื้อนี้มือข้อยบ่สั่น
อืม
มันเลยบ่เหี่ยปากข้อย
<laughs> เทิงซ้อนถือคิงเพิ่น
เทิงช้อนมันเป็นตรงโหลงแหน่
อืม
ที่แรกเอา เอาช้อนอันนั้นคุณนายมาให้ข้อยซดแต่อ้ายข้อยซดบ่เป็นซั้นดอก
อืม ซ้อนภาคกลางพี่น้อง เอ้ยบ่แม่นภาคกลาง อัน
ช้อนหางยาวหั้นแหมพี่น้อง
เออ
อัน อัน อันแบนแบนคือจั่งผ้าเช็ดหน้าเนี่ย
บอกไว้เลยครับ คนอีสานคนลาวนี่แหละครับ กินแนวนี่ล่ะ แล้วก็ โอ้มื้อนี้ไปอ่าน Twitter พ้อเมื่อคืนขับเฮาว่าซั่นโอ้ย มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอยู่เขาเจ้ามาเหยียดคนอีสานคนลาวนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
คันแข้ว
ไผมาเหยียดนี่ สีกปากแรงหัวร้อนต่ออยู่นี่
ถ้ามึงได้ฟังมึงแฮ่งสิคักแฮ่งสิขึ้น
ขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เขารีทวิตแบบ อื้อหือ มหาศาลเลย ของประเทศไทยอีก อั่น คนอีสานมันครึ่งหนึ่งแล้วบ่
อะไร ตายบ่
<laughs>
<laughs>
จำนวนประชากร
อืม
มันมีการว่า อั่น การเหยียดคนอีสานมันเป็นวัฒนธรรมไปแล้วครับ บุยจั่งใดจั่งว่าจั่งซั้น
เนื้อวัฒนธรรมหยัง บ้านเธอกินแต่ผงชูรสติ
อืม
บ่รู้เรื่องรู้ราว ไม่เรียนกัน ไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่มีการศึกษา
อืม อืม
จะท้วงอะไร
<laughs> ไม่ท้วงกำลังสังเกตการณ์อยู่ว่า กะเทยเขากินกันยังไง
กินจั่งซี้ล่ะ อืม
อืม
อ้าปากกว้างกว้างคาบกบโลด
อืม สวบตบโลดว่าติ
ดังโต๊บโลดกัดพิศพเจ้าของน่ะ
อืม มันคือคือหมานี่ล่ะว่าหั้นนี่เพิ่นว่า
อือฮึ
คันสวบตบหมาเพิ่นว่า โอ้ย
เจ้าอย่าว่าให้ข้อยเด้อ เจ้าบ่ว่าข้อยข้อยก็คืออยู่
<laughs> อยู่นำมันบ่ได้เซาซบเซาปากพี่น้อง
กินค่ะ
อืม
กับเว้าค่ะ
เขาเว้านี่ล่ะกูว่าหลายๆนี่
คันได้เว้า เว้าพื้นคนนี่ คันได้หัวจุ้มกัน
อืม
ของบ่ได้ขายนี่ ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงเว้าจนว่าปากเป็นขี้ตำปวกก็เว้าได้ค่ะเว้าพื้นคนนี่ ดราม่ามาโลด ข้อยสิเว้าพื้นเจ้าให้เบิ่งนี่
อั่น คนขายทอด เอ้ย คนขายเฟรนช์ฟราย
คนขายเป็นไฟแฮ่งคักค่ะ
อืม เป็นจั่งใด
เว้ากับลูกค้านี่
<laughs> เว้าดี
สุดอยู่กับหั้นค่ะ
<laughs> มันบ่ได้ยินดอก กำลังทอดทวนๆอยู่พู้นควนตาดๆอยู่
อืม แล้วกำลังกวัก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 อยู่พู้นน่ะ
อืม อืม
ได้ยินบ่
อืม
อืม อยากเด้
อืม
คั่วเป็นตาแซ่บแท้น้อ
อืม
จักสองตอนในเส้นบักฮุ่งหั่นติดครกมีบ่
อืม
โทษโทษโคตรโพดแท้ดิ
คันตำบักหุ่งคันบ่ได้ยินเสียงขวดครกนี่มันก็บ่แซ่บเด้บัดนี้พี่น้อง
เออ
ต้องมีเสียงขวดควักควักควักนะ
เอาเอาโซ่คำสุดท้ายพี่น้องเบิ่ง
อืมเดี๋ยวเด้อโอ้ยเอาหมูใส่ก่อนพี่น้อง
เบิ่งกระเทยสิกินคำสุดท้ายพี่น้อง
อืม
คำสุดท้ายแล้วก็ตายบัดไปเลย
โอ้
<laughs> มารยาทลูก โอ้ลืมลืมลืม
ก็เคยเอิ่ม
อืม
<laughs>
โดดเด้อพี่น้องความว่ามันเบิดเลย
อืม
อืม
เสียสุขภาพเดี๋ยวก็เสียมารยาทบ่
ขอโทษนะคะ
<laughs> เสียมารยาทดีกว่าเสียสุขภาพ
มึงเจ้าจะโลกสวยเด้อปานว่ามึงจะบ่เคยเยี่ยมเคยเล่ออะไรคำสุดท้ายค่ะ
<laughs> เพิ่นบ่ทันได้หยังอยู่ เอ้า
บอกไว้ก่อน
อื
อืม เป็นไงคะลูก
ม เลอะ
ค่ะ
หุบน้ำให้พี่น้องมาก่อน
อืม
คำสุดท้าย
อืม <laughs> คนออกว่า
อืมยังมันเหี่ยอยู่
อืม โอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตาม เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
จ้ะ สวัสดีค่ะไปแล้วพี่น้อง
สวัสดีค่ะ